เอาละครับวันนี้จะมาแยกบอกนะครับนะจะมาแยกบอกเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมี ปี 2519 กับเหรียญสร้างบารมีย้อนยุคปี 2547 บอกเดียวกันเนื้อเหมือนกันนะทุกอย่างเนี่ยจะเหมือนกันหมดแหละทีนี้มันมีบางจุดบางตำหนิมันไม่เหมือนกันดังนั้นบางคนบางท่านที่กำลัง สะสมอยู่กลับกลายเป็นเรื่องที่มันหลงตรงนี้เมื่อหลงแล้วมันจะราคาไม่เหมือนกันนะราคาไม่เหมือนกันสร้างบารมีปี19ก็เล่นกันอยู่หลักแสนนะครับนะแต่ส่วน สร้างบารมีย้อนยุคปี47ถึงแม้ว่าเหมือนก็จริงแต่เขาเล่นกันอยู่ราคาหลักพัน ดังนั้นจุดนี้มันเป็นจุดสำคัญมากดังนั้นผมจะมาแยกให้ขาดเลยนะดูคลิปนี้จบ ท่านจะแยกได้ทันทีเนาะ ดังนั้น19ตัวแรกกับ19ย้อนยุคเขาจะแยกกันตรงไหนผมจะมาบอกว่า3จุดนะ บอก3จุดแค่นั้นแหละครับนะจำให้แม่นนะประการแรกคือเราอย่าเพิ่งดูเก้ดูแทนะเราดูแยกบอกก่อนว่าอันนี้มันเป็นบอกอะไรอันนี้มันเป็นย้อนยุคหรือมันเป็นตัวแรกอย่างนี้นะ ดังนั้นคือเรามาชี้ตำหนิให้เลยนะครับนะ ย้อนยุค อันนี้เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับนะปี47แล้วผมจะมาเทียบบอกว่าปี47กับปี19แตกต่างกันตรงไหน1ให้ท่านสังเกตดูนะ สังเกตดูว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญย้อนยุคหรือเป็นเหรียญตัวแรกเราดูตรงนี้นะครับนะดูตรงเนี้ยบนบ่าตรงนี้จะมีรอยจึ๊ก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 ขึ้นไปตรงนี้นะประมาณนี้แล้วก็ย้อนกลับลงอย่างนี้นะเหมือนกับปากฉลามหรือก็เหมือนกับน้ำที่มันพด พ่นขึ้นแล้วก็ตกลงมางี้นะ เอาจะเป็นจุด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 ขึ้นนะ ถ้ามีจุดจุดตรงนี้เขาเรียกว่าเหรียญปี 2519 เป็นตัวแรกนะถ้าไม่มีเขาเรียกว่าเหรียญสร้างบารมีปี 2547 นะ47ดังนั้นเหรียญนี้เป็นเหรียญ ออกปี47คือเหรียญย้อนยุคมันจะไม่มีเห็นไหมไม่มีครับไม่มีครับเห็นไหมไม่มี ถ้าไม่มีเราฟันธงได้เลยว่าจุดนี้เป็น จุดที่เหรียญของ 2547 คือเหรียญย้อนยุคแน่นอนแต่ถ้าปี19ต้องมีทุกเหรียญนะต้องมีทุกเหรียญถ้าไม่มีก็คือปี47นะฮะนี่จุดที่1จุดที่2ให้ท่านดูโค้ด เหมือนกันโค้ดคปสกับโค้ดคปเหมือนกันแต่ ให้ดูโค้ดยังไงดูโค้ดว่าโค้ดของปี47จะโค้ดเล็กนิดเดียวอย่างเงี้ยนิดเดียวเห็นไหม แต่ถ้าโค้ดของปี19ตัวแรกเลยคือโค้ดใหญ่ โคตรจะใหญ่ดังนั้นคือโคตรเล็กโคตรใหญ่แตกต่างกันร่วมก็คือโคตรเล็กโคตรใหญ่แตกต่างกันไม่เหมือนกันตรงโคตรนี่แหละเห็นไหมอันนี้โคตรคอปอโคตรเล็กนิดเดียวนะถ้าเป็นตัวแรกโคตรคอปอจะตอกอยู่ที่เนื้อนวะนะครับนะ โคตรนี่นะจะตอกอยู่ที่เนื้อนวะและใหญ่นะตอกก็ใหญ่เลย อันนี้ก็คือข้อที่2ข้อที่3จุดฟันธงเลยว่ามันเป็นตัวแรกหรือตัว2คือดูสังขา ดูสังขานะดูสังขาตรงนี้ปลายตรงสังขาอันนี้ก็เรียกว่าสังขานะครับนะสังคติ ฟืดวิ่งมาถึงนี่นะสังคติ ดู ปลายสังขาตรงเนี้ยถ้ามีว่าวมีหยักตรงนี้แววเห็นไหมว่าวเห็นไหมว่าวเห็นไหม ขาดนะเห็นไหมชัดเจนนะ ถ้าว่าวอย่างนี้ก็เรียกว่าปี47แต่ถ้าวิ่งตรงไปเลยก็เรียกว่าปี19ดังนั้นต้องระวังนะดังนั้นคือวิธีการแยกบอกมีอยู่3ลักษณะที่ได้บรรยายมาเนี่ย1ให้ดูตรงนี้ถ้ามีปากฉลามเป็นปี19ถ้าไม่มีเป็นปี17 2ให้ดูโคดถ้าโคดใหญ่ โคดใหญ่คอปอใหญ่หรือคอปสใหญ่ก็ถือว่าเป็นปี19แต่ถ้าโคดเหล็กอย่างเงี้ย โคดเหล็กอย่างนี้ก็เรียกว่าปี47ย้อนยุคนะย้อนยุคจากปี19มานั่นแหละ จุดฟันธงของการแยกบอกเลยแต่โดยที่เราดูโดยตาเปล่าถ้ามีว่าวตรงปลายสังคติตรงนี้ จะเป็นปี47แต่ถ้าวิ่งตรงสังคติตรงนี้วิ่งตรงวิวไปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวแรกคือปี2519นั่นเองนะครับนะเป็นเหรียญตัวแรกอันนี้เป็นวิธีการแยกบอกจากกันก็คือจาก ปี2519และก็ปี2547แตกต่างกันดังที่ได้กล่าวมานี่นะครับนะ อันนี้ก็คือวิธีแยกบอกแต่ส่วนวิธีการดูเก้ดูแท้นี่ก็อีกวิธีหนึ่งนะ การดูเก้ดูแท้ผมจะขอแนะแนวเนาะแนะแนวถ้าท่านดู ปี2547ได้ท่านไปดูปี2519ได้อย่างสบายๆนะครับนะเพราะว่า เหรียญเหมือนกันทุกอย่างเหรียญเหมือนกันมากตำหนิ แทบจะเหมือนกันแต่มันมีบางจุดบางตำหนิไม่เหมือนกันแต่ให้เราดูว่าถ้าเราดูเหรียญ ปี2547ได้ปี2549 19เนี่ยก็คือว่าสบายๆเลยนะครับนะ ถ้าเราจะดูเก้ดูแท้เนาะผมจะแนะนำว่า จับเหรียญมาปุ๊บเหรียญสวยไหม เพราะปี19เป็นเหรียญที่สวยมาก เหรียญสวยสวยยังไงสวยว่าขอบเนี่ยต้องลึก นะครับนะลึกเหมือนกับขอบกระดุ้งนะครับนะลึกเหมือนกับขอบกระดุ้งนะ ลึกมากส่วนผิวพื้นเหรียญเนี่ยต้องแน่นแน่นเปี้ย แน่นตึงนะครับนะ ขอบจะยุกสูง เห็นไหม ขอบจะยุกสูงเห็นไหม ยุกสูงมากเห็นไหม สูงยุกสูงมากครับนะ ขอบตรงนี้ยุกสูง นะยุกสูง ยุกสูงแล้วก็ผิวต้องตึงนะครับนะ ผิวต้องตึงต้องแน่นอย่างนี้นะครับนะ ไอ้ส่วนที่ตำหนิต่างๆนะตำหนิต่างๆเช่นคนอื่นเขาดูตรงบนหัวเนี่ยมีขีดตรงร่องแขนเนี่ยมีขีดตรงบนหัวเขามีขีด ตรงแถวนี้จะมีเส้นบังคับเล็กๆแตกๆเนี่ย อันนี้มันไม่เสมอไปผมก็เลยไม่อยากจะแนะนำไงท่านแนะนำตรงนี้เดี๋ยวท่านจะไปดู เหรียญที่มันไม่มีเนี่ยเรียกว่าเกมดไงเพราะว่ามันมีทางมีและไม่มี ดังนั้นคือเราไม่ต้องไปยึดติดตรงตำหนิที่แทบจะมองไม่เห็นนะครับนะ ดังนั้นคือให้ท่านสังเกตดูว่า เหรียญตึงไหมคมไหมถ้าคมตึงแน่น ผิวแห้งสนิทอย่างนี้นะครับนะแท้เลย ดูตามลายผ้าเนี่ยมันลายผ้าเนี่ยคมเป๊ะคมจริงๆนะครับนั่นไม่ใช่คมเล่นๆนะ ดูนะใบหน้าของท่านเนี่ยคม ไม่มีคอบรรยายนะครับนะ ดูนะแน่นเปี้ยนะครับนะ แน่นเปี้ยเลยนะเนี่ยต้องแน่นอย่างนี้นะแน่นตึงอย่างนี้นะตัวหนังสือเนี่ยต้องสวยงามอย่างนี้นะครับนะ เนี่ยอันนี้คือวิธีดูเก้ดูแท้นะครับนะ ส่วนที่ด้านหลังก็เหมือนกันด้านหลังก็เหมือนกันเห็นไหม เหรียญนี่ต้องแน่นเปี้ยต้องตึงนะครับนะผม จะบอกได้ว่าเหรียญตึงมากผมจะบอกได้ว่าเหรียญตึงมาก ตึงและแน่น แน่นและคม คมนะ ส่วนที่ตรงหูเนี่ยตรงหูเนี่ยท่านจดจำไว้ตรงหู ตรงหูตรงเนี้ยเหมือนกันกับปี19เหมือนกันมากๆนะครับนะ หูเนี่ยต้องเจาะแบบมีปริ้นก็เรียกว่าปิ้นมาข้างหลังแบบธรรมชาติอย่างนี้นะปิ้นอย่างนี้นะ ผิวต้องตึงอย่างนี้นะครับนะตึงนะ เขาเข้าใจคำว่าตึงนะ ตึงแน่นอย่างนี้นะตรงเนี้ย มันจะเป็นผิวมะกรูดผิวมะระ เล็กๆๆๆๆๆนะครับนะเล็กๆนะ ผิวมะกรูดผิวมะระนะครับนะ นี่แหละเป็นจุดตายของเหรียญปี19กับเหรียญปี19/47นะครับนะเป็นจุดตายเลยนะ ถ้ามีแบบนี้คือสบายๆเลยครับรับเช่าได้เลยนะครับนะ รับเช่าได้เลยสบายมากท่านดูแค่นี้ก็พอนะครับนะ แค่นี้ก็พอแล้ว ดังนั้นนี่เป็นวิธีการดูเหรียญย้อนยุคปี 2547 นะ เขาเรียกว่าเหรียญ สร้างบารมี ปี19/47 เหรียญนี้มาแรงนะครับนะมาแรงนะ ถ้าใครหาเช่าตัวแรกไม่ได้ก็เช่าตัว2หาตัว2มาบูชาก็เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับนะเหมือนกันทุกอย่างนะ ดังนั้นในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะดังนั้นต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ